ไม่ขึ้นแล้วคอนไม่เลิก เอาเปล่า
อะไรอะไรอ่ะ
ไม่ขึ้นแล้วคอนไม่เลิก
จัดไปดิ
โอเค แต่ในตอนนี้เป็นแล้วอยู่สิบสาม
แบตเหลือเท่าไหร่นะ
ไม่เป็นไรใช้ไปเล่นไปได้
อุ้ยเอาเรื่อง
สิบสาม
แต่แต่ ซี พี ยู ดูฟงน่าจะร้อนแล้วนะ
ค่ะขอค่ะ
ของเองอะ เลกเตอร์มาจากไหนเนี่ย
ใช่เริ่มร้อนแล้ว หึ
เลกเตอร์มาจากไหนก็ไม่รู้อะ
คิดก็ช่วยอยู่มันต้องห่วง
ที่ถอยถอย ตอนนี้ไหวคิวตอนนี้ไหวคิวสามตัวนี้เก็บได้สามตัวนี้เก็บได้เข้ากันเลยเข้ากันเลย
ไม่ขอขออีกสามวิอติไปเดี๋ยวอติไปกลางดง ถ้าเปิดนะเปิดเป้าเปิดเป้า
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
อย่าเพิ่งไปขอเอาฟ้าก่อน เอาฟ้าก่อนฟ้าก่อนฟ้าก่อน เปิดอะไรก็ได้แต่เราเราเข้า สวยมันก็สวยอ่ะ มันก่อนได้ต่อมันก่อนได้ต่อมันก่อนได้ต่อ
เปิดก่อนได้ปูดเปิดก่อนได้ปูดเปิดก่อนได้ปูดจำไว้เปิดก่อนได้ปูด เปิดก่อนได้ปูดเปิดก่อนได้ปูด
เดี๋ยวนะ ลิกเตอร์มาจากไหนวะ
เปิดก่อนได้ปูด
ลิกเตอร์มาจากไหน เฮ้ยนาไฟนะเว้ยไปเล่น
หัวจัดเลยใช่ปะ
มังกรยังโคตรสวยอ่ะมังกร เอ็ม วี พี
เราบินได้อีกหนึ่งจังหวะนะอีกห้าวิ มันมีคิวเลนอยู่
คิดเล่นอยู่คิดเล่นอยู่นี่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 เอาเอา รัดยาไหมรัดยาไหมเหลือป้อมดิไม่ได้แล้ว
เอาได้เอาได้สามตัวเนี่ยไหวเลยสาม
เราหกวิอ่ะ ร้อยล่าหกวิอ่ะ
เราตายแล้วตายแล้ว เข้าเลย
ตายก็ป้อมแตกอ่ะจังหวะเนี้ย
เข้าเลยเข้าเลย กูอยากเช่าเลตเตอร์เลย <laughs> อยากเช่าเลตเตอร์เลย
แต่เข้ามาจะดักปุ้มสองตัวจริงๆ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบินเลยบินเลยบิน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 
ติดคือติด
จังหวะนี้เกิดเลยอ่ะ
ติดคือติดคือ ติดคืออย่างชอบเลย
จริง ไม่น่ากล้า อากี่มาหรอ
สวยจัดช็อตเนี้ย
ไม่ได้นะเมื่อกี้ เดี๋ยวเลย
ไว้เราได้ไวโอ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 
รอคลิปนะ โอเค ไม่ได้คิวจริงดิ สวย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 
ฟอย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 แน่ฟอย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 แน่
เราเอาดาร์กเลยก็ได้ก่อนนะ
อ่าคิวเลนอยู่ล่างคิวเลนอยู่ล่าง
เลยไม่เอาป้อมยาวเลย โอเคเจ้าจะเล่นตูดกูเมื่อกี้ เอาดาร์กเลยก็ได้ไหม ช่วยจีนหน่อยครับพี่ช่วยจีนหน่อย เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ เอาไฟดีกว่าไหมพวกเราอะ
เข้าไฟไม่คุ้มเข้าไฟไม่คุ้ม
บิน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  สวย
เราได้ดาวเราได้ดาวถอยเลยได้ดาวถอยเลย
ถอยเลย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 
ได้ดาวแล้วถอยเลยเพื่อน
ซีโอใส่คิวหมดแล้วคิวเลยแม่งมาเข้าหลังกู
ไอ้เหี้ยปีกหัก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 
พี่เพื่อนไหวนั่นอะ
คิวเลนมาจังหวะนี้ คิวเลนมาจังหวะนี้ยังไงเอ่ยยังไงยังไงยังไงดูป้อมป้อมป้อมไอ้เหี้ยมันควรคนกลับไปเอาไอ้สัตว์
สิบวิยื้อไว้ได้ปะยื้อไว้ได้ปะ
แข็งพอเท่านี้แหละ
ได้หนึ่งได้หนึ่งได้หนึ่งเอ้ย
ได้อยู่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 เร็วเร็วเร็ว
หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์
ทีมทีมเอาดิทีมทีม
เกิดแล้วเกิดแล้วเกิดแล้วได้ได้อยู่ได้อยู่
เอาเรื่อง
เอ้ยเทวเราเข้าไปทำไม เตนเทว มาเลยมาสองคนละ
เดี๋ยวเราเข้าไปบินนะ สวยเราแพ้เราแพ้เราแพ้สวย เล่นอะไรนี่วะ
ไปตีป้อมกันข้างหลังอะ เลิกเล่นดีกว่า
อ่ะเล่นดิ
ไปเกมอื่นไหม
เกมอะไรอ่ะ
เล่นพอละ เกมชิ้นเวลเท่าไหร่ละ
เกนชินเหรอยังยังเวลแปดอะเวลแปดมั้งเวลแปดเวลเจ็ด